ทุกคนวันนี้เพิ่งตื่นนะคะ ก็ ผมยุ่งหน่อยนะ วันนี้เราจะมารีวิวของกันนะทุกคน อย่างเช่น น้ำหอมที่ทุกคนถามว่า ใช้ น้ำหอมอะไรทำไมกลิ่นหอมจังเวลาเจอหนูไปที่ไหนแล้วขอถ่ายรูปนะคะ นี่เลย เป็นน้ำหอมนี่เลยนะคะ มีกากเพชรด้วยเห็นไหม เห็นปะ จะลางๆเนาะ นี่เป็นกลิ่นอะ เนี่ย เห็นนะทุกคน คือกลิ่นหอมมากอะ แบบถ้าเราทามันก็จะติดกากเพชรด้วยนี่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  สวย แล้วก็อีกหนึ่งอันที่ใช้ต่อนะคะ ตอนเช้าหนูจะใช้นี้เวลาไปเจอใคร ส่วนตอนค่ำเวลานอนหนูจะใช้นี้ แต่ใช้หมดแล้วอะ มีอีกนะคะ พอหนูใช้เสร็จ หนูก็จะทาคาลาไมน์เพราะว่าหนูชอบเป็นผื่น นะคะ โอเค แล้วหนูเคยแชร์ คำถาม คิว แอนด์ เอ ไป ใครอยากให้หนูตอบวันไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะ หนูก็ เอ้ย อะไรติดอะ เค้กติดปาก หนูก็อยากตอบนานแล้ว ทุกคนถามมาได้เลยนะ ความลับที่ทุกคนยังไม่รู้ เดี๋ยวหนูจะตอบนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ขอโทษนะคะ บ๊ายบาย